บางเทื่อนี่วัฒนธรรมกับประเพณีบางหม่องแต่ละบ่อนบ่คือกันเด้โยม อาตมาไปอยู่เทิงเขาเป็นชาวดอย อาหารการสันนี่โอ้ยสันแทบบ่ได้เขากินอีกแบบหนึ่ง คนอีสานไปอยู่นี่สันยาก มื้อหนึ่งมีเศรษฐีในหมู่บ้าน เขามานมัสการพระในวัดอยากทำบุญวันเกิดพะนะว่า ก็ไปถามพระในวัดว่าหลวงพ่ออยากฉันอะไรหลวงพี่อยากฉันอะไรแม่ชีอยากฉันอะไรผู้บางคนก็บอกเมนูอาหารไปเพื่อนสิเขาในเมืองเออไปซื้อของมาถวาย อาตมานี่คิดบ่ออก จากอีสานมาโดนแล้วก็คิดอยากต้มไก่ละบาดที่นี่ ก็เลยตอบเอ่อชาวเขาผู้นั้นว่าอาตมาอยากฉันต้มไก่พะนะว่า ชาวเขาผู้นั้นก็อ๋อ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 แล้วก็จากไป ประมาณเพี้ยนมาไว้บัดที่นี่เอาอาหารไปถวายพระรูปนั้นรูปนี้กับแม่ชี บัดเอามาถวายอาตมานี่ ถือมาเป็นหม้อพุ่นเด้ เปิดฝาหม้อขึ้นนี่แทบหงายหลังต้มไก่อยู่ แต่ว่าต้มใส่เกลือ อีกอย่างหนึ่งไก่ฮอดกับบ่ลกขน พระแม่ชีในวัดกับหัวกาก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 หลวงพี่ถ้าหลวงพี่อยากฉันไก่หลวงพี่ต้องบอกว่าแกงไก่ อย่าบอกว่าต้มไก่เขาจะต้มใส่เกลือมาให้เรา บ้านเขาไม่เหมือนบ้านเราพะนะว่า